ราศีตุลค่ะสำหรับการงานของชาวราศีตุลนะคะ การงานจะไหลลื่นดีถ้าเรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะ แต่ที่ต้องเตือนเลยเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ต้องด้นสดหน้างานนะคะ พยายามอย่าเลยนะ เพราะว่าจะทำให้ติดติดขัดขัดได้ค่ะ ทางที่ดีคือควรเตรียมตัวล่วงหน้าเอาไว้ดีกว่านะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยอย่าเสียเงินแต่ซื้อของให้คนอื่นมากจนลืมตัวเองนะ ช่วงนี้แนะนำให้เอาเงินกลับมาใช้ดูแลตัวเองบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยก็ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาทางนั้น แม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็ตามแต่เถอะ เราอ่ะไม่พร้อมที่จะเปิดใจเพราะรู้สึกว่ายัง move on ไม่ได้บ้าง หรือว่ายังไม่อยากแบบเริ่มต้นกับใครใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากเจ็บซ้ำสองนะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ ระวังปัญหาเก่าๆจะกลับมาทำให้มีปัญหาทะเลาะกันได้นะ จะทำอะไรมากอ่ะไม่ได้ในช่วงเนี้ย คือไม่ว่าจะแบบอยากจะแก้ไขหรืออะไรก็ตามแต่แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยอยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนและให้เวลาเป็นตัวช่วยทำให้ปัญหาคลี่คลายลงนะคะสำหรับสุขภาพค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บตัวเพราะว่าความซุ่มซ่ามของตัวเองนะคะ แล้วก็โรคอะไรที่เป็นอยู่เล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ